สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปลบเลขเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นการลบตรงหลักนะคะ ซึ่งวันนี้ลองพาไปทำอีกโจทย์หนึ่งนะคะ เมื่อวานสอนไปแล้วนะ วิธีการเป็นยังไง อ่า มาดูเลยนะคะ การลบตรงหลักก็คือถ้าตัวลบนะคะ น้อยกว่าตัวตั้งแล้วก็ลบปกติ แต่ถ้าเกิดมันมากกว่าให้ติดบาร์นะคะ เช่น สี่ลบห้า ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ให้ติดบาร์ไว้ ติดลบเท่าไหร่คะ ติดลบหนึ่งก็คือบาร์หนึ่งนั่นเองค่ะ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ลบได้ก็ใส่เลย สามลบเจ็ดเหลือลบสี่ใช่ไหมคะ ก็เป็นบาร์สี่ หกลบสองได้สี่ สี่ลบห้า ตัวลบมากกว่าก็เป็นเท่าไหร่คะ ติดลบเท่าไหร่คะ ติดลบหนึ่งก็คือบาร์หนึ่งนั่นเอง สองลบสามก็ติดลบหนึ่งก็คือบาร์หนึ่ง ห้าลบเจ็ดติดลบสองก็คือบาร์สอง เก้าลบห้าได้สี่อ่ะ ทีนี้ขั้นถัดไปนะคะ เราก็แปลง แปลงโดยใช้หลักการทบสิบทบเก้านะคะ และตัวเลขถัดไปจากที่ทดทบเก้าแล้วก็จะลดลงหนึ่งอ่ะ เราก็ไปดู ติดบาร์ตัวสุดท้ายให้ทำเป็นทบสิบ อะไรเอ่ย บวกกับหนึ่งได้สิบก็คือเก้านั่นเอง ตัวหน้าไม่ติดบาร์ลดลงหนึ่งก็คือศูนย์ อ่ะ ตัวนี้ติดบาร์ก็เริ่มใหม่ทบสิบ ทบสิบบวกอะไรได้สิบคะ ก็เป็นหก ต่อมาตัวนี้สี่ตัวนี้ก็ลดลงหนึ่งก็เหลือสาม ติดบาร์อีกแล้วทบสิบค่ะ อะไรบวกได้สิบก็คือเก้า ต่อมานี้ติดบาร์ ถ้าเป็นทบสิบแล้วถ้ามีติดบาร์ต่อจะกลายเป็นทบเก้า ก็จะบวกก็เป็นเท่าไหร่คะ แปด ต่อไปทบเก้าก็คือเจ็ด ตัวถัดไปลดลงหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ อ่ะ สาม เจ็ด แปด เก้า สาม หก ศูนย์ เก้า นะคะ ก็คือ สามสิบเจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้า นั่นเองค่ะ สามารถลองคิดดูได้นะคะ หรือจะลองใช้วิธีปกติก็ได้ ลองดูซิ เอ๊ะ วิธีไหนง่ายกว่ากันนะคะ ถ้าเกิดเราทำคล่องๆ วิธีนี้ก็จะไวขึ้นนะคะ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ดูเนาะ เป็นตัวเลือกนะคะ เป็นทางเลือก เผื่อใครมีวิธีอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ